สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ
น้ำอร่อยมาก
อยากกินแบบนี้มานานแล้วล่ะ ส้มตำ น้ำจะพอดีไม่เค็มไม่เปรี้ยวเกินไป ซดได้สบายสบาย ไม่เผ็ดเกินไป อร่อย วันนี้เราจะมากิน ปลาแอ๊บค่ะ กับส้มตำนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ จ้ำกับน้ำแกงน้ำส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ สวยมากเลยปลา ทำปลาแอ๊บจ้า ปลาแอบปลาแอบ อาหารเหนือนะเจ้า อาหาร ป่าแอ๊บ อาหารเหนือแบบฉบับ ตามมีตามเกิดมีอะไรก็ใส่ตามนั้นค่ะ <laughs> โอ้ยกุ้งน่ารักจังเลย กุ้งสวยมาก กุ้งงามงาม ปิ๊กชอบเอากุ้งมาใส่เวลาทำปลาแอบปลาหมกอร่อยดี ในนี้ก็จะมีใส่น้ำพริกแกงนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้หั่นซอยค่ะ ซอยพริกหนุ่มใส่ด้วยนะคะ ปกติเราจะใส่มะเขือหรือว่ามะเขือพวงหรือว่าก้านตูนค่ะ ก้านตูนหรือว่าออดิบนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใช้พริกหนุ่มหั่นซอยใส่แทน แล้วก็ใส่ผงขมิ้นด้วยค่ะ ปรุงน้ำปลาปรุงเกลือชูรสให้พอดี เสร็จแล้วเราก็เอามาห่อปิ้งไฟเลยค่ะ ถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ทีเดียวได้สองอย่าง ปิ้งไปค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ได้อารมณ์ ก็ดีอยู่นะ ทำแบบนี้เก็บไปวันละเล็กละน้อยดีกว่าไม่ทำเนาะ ตอนนี้3 ทุ่มค่ะ หอมมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาหมกใบตองนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทำตอนไลฟ์สดค่ะ ทำตอนไลฟ์สดค่ะ แล้วก็ทำส้มตำด้วยกินกับข้าวนะคะ ไลฟ์สดทำกับข้าวแล้วก็ทำส้มตำด้วย แล้วก็เอามา ตัดใหม่ค่ะ เพราะว่าทำแบบว่าถ่ายกล้องโทรศัพท์ด้วยอีกไลฟ์สดก็ถ่ายกล้องโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เลยได้2คลิปค่ะ วันนี้ทำส้มตำแบบรสชาติดั้งเดิมค่ะ ใส่ถั่วดินคั่วตำป่นด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะกินกับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวจ้ำกินน้ำค่ะ ส่วนน้ำปลาร้าในกระปุกนี้ก็คือน้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ เป็นปลาร้าที่ทำเองตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้พูดแล้วก็ยังน้ำลายไหลนึกถึงตอนนั้นเลยค่ะ อยากกินอีกทีเลย เราจะแกะแอบปลาค่ะ จริงๆแล้วแกะกินไป นิดหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> แอบแกะกินไปบ้าง แหว่งไปบ้านด้านหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ติดนิสัยตั้งแต่วัยเด็ก แกะกันนะคะ แกะกัน แกะกัน เดี๋ยวเอาถาดมาวางก่อน กลัวเปื้อน โอ้โทษโทษ เดี๋ยวเอาวางกับอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัว เปลือกมันตกเรี่ยราด นี่ค่ะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ จะไม่คั่ ว่ำนะคะ
จริงแล้วปิ๊กแอบแกะชิมไปบ้างแล้วนะคะ แหว่งไปรอบด้านเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ
เอากุ้งใส่ด้วยค่ะอร่อยเพื่อนๆลองดูนะคะ
รอกินไม่ไหวนะคะแต่ว่าพอถึงเวลาก็เอามาอุ่นปิ้งไฟอีกแล้วก็เอามา ทำส้มตำกินด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะวันนี้
อร่อยมาก เอาเข้าเวฟอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อกี้มัน ปิ้งแล้วเอาทิ้งไว้ มันหายร้อนละ นี่ค่ะ ปลาแอปนะเจ้า ปลาซิวแอปใส่กุ้ง ถั่วดินคั่วจะเอากินกับตำส้ม แล้วก็ ส้มตำค่ะ ส้มตำใส่น้ำเยอะๆนะคะ เอาไว้จ้ำค่ะ แล้วก็หมู เดี๋ยวเอาไส้อั่วมาอันหนึ่งก่อน ไส้อั่วเอาชิ้นเดียว กินหรือเปล่าไม่รู้ เอาวางนั่นแหละ เอาสวยงามเนาะ นี่ค่ะ ส้มตำ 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 ข้าวเหนียวค่ะ น้ำอร่อยมาก อยากกินแบบนี้มานานแล้วล่ะ ส้มตำ น้ำจะพอดีไม่เค็มไม่เปรี้ยวเกินไป ซดได้สบายสบาย ไม่เผ็ดเกินไป อร่อย เอาออกก่อน เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าให้เพื่อนๆเห็น ปลาแอป แอปปลา แอปปลาเมืองเหนือนะคะ หมกปลานั่นแหละทางเหนือเวลาหมกกับใบตองเขาเรียกแอปนะคะ บางทีก็เรียกหมกบางทีก็เรียกแอปแล้วแต่ ใส่ขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริก วันนี้ไม่ได้ตำนะคะ เพราะว่าทำตอนกลางคืน กลัวเสียงมันดังไปถึงข้างบ้านค่ะ แล้วก็เอากุ้งตัวใหญ่ๆที่เราซื้อมานะคะ สมัยเป็นเด็กเวลาเราไปซ่อนปลา เราได้ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวมาแล้วก็จะได้กุ้งมาด้วยใช่ไหมคะ มีกุ้งมีปูแล้วก็เอามาทำแบบนี้รวมกัน ต้องมีขี้สักหน่อย ปลาซิวถ้าไม่มีขี้ไม่อร่อย ปั้นไม่ได้ ซื้อข้าวเหนียวที่นี่ไม่รู้เป็นอะไร ไม่แข็งเกินไปก็แฉะ ไม่แฉะก็แข็ง ถ้ามีก้านตูนเอาก้านตูน <laughs> ถ้ามีก้านตูนเอาก้านตูนใส่ด้วยนะคะ อร่อย
คลิปนี้ก็จะกินแบบรกๆหน่อยนะคะ ถ้วยจานปลา เอาข้าวเหนียวจ้ำตะเลิดไปตะเลิดมาค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ กินส้มตำอย่างอร่อยอร่อยมากค่ะ ปลาแอบปลาหมกใบตองก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ
อะไรก็อร่อย สงสัยจะไม่ได้กินส้มตำซะละ กินกุ้งสักตัวก่อน กุ้งลวกค่ะ เลอละ จะอิ่มละ หมูปิ้งก็ไม่กิน น้องหนึ่งน้องหนึ่ง กินคำ จะอิ่มแล้วค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย กินไปแค่ตัวเดียว เหลืออีก2ตัว ต้มสุกแล้วนะคะ ก็คล้ายๆยำเนาะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมทุกกำลังใจทุก love love ทุกไลค์นะคะ ความคิดเห็นดีๆ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ